บ่ายสามครับไปส่งของกัน อันนี้เดี๋ยวลูกค้ามารับเอง ดูเลยนะครับ ที่สั่งข้าวหลามครับ
ใช่จำหน้าหนูได้เอ๊ะดูในนั้น <laughs> ดูใน
ขอบคุณครับ โอ้ขอบคุณมากครับ
YouTube นี่ส่งหมายเลขบัญชีมาได้ไหม ได้ค่ะ
โอเคครับขอบคุณครับผม ขอบคุณครับ ไปกันต่อก๋วยเตี๋ยวหน้าโลตัส ครับครับ ขอบคุณครับ แวะเติมพลังสักครู่ ขอบคุณครับ ครับ ข้าวหลามหนองเรือ ปริง ครบไหมฮะ
ครบครบ
จัดเต็มเลยครับช่างมาร์คเจ้าประจำเลยนะครับนี่
นะครับ
ขอบคุณครับ ขอบคุณครับ